หวยจะออกก็หนีไปบี งวดนี้เราซื้อเลขอะไรดีเนี่ย
นี่เลยเพื่อนเขาส่งมาให้ บอกว่ามาจากหลวงปู่ แม่นมาก เขาถูกกันมา10 งวดติดแล้วอ่ะตัวเอง งวดนี้เราจะตามกันดูไหม100เขาว่ามันสวยด้วยนะเลขอ่ะ100 คูณ 100ดีกว่าเนาะ
โอ้ย1คูณ0เลขสวย โหแล้วถูก10งวดติดด้วย
ใช่
เฮ้ย100คูณ100เขาว่าน้อยไปจัดไปเลยพันคูณพันบนล่างโต๊ะเต็งซื้อเจ้าเดียวไม่พอนะซื้อ5เจ้าไปเลย ไม่รู้ไม่รวยงวดนี้จะไปรวยงวดไหนแล้ว
จัดไป
รางวัลเลขท้ายสามตัว เลขที่ออก 555 ฟังอีกครั้งนะคะ 5 5
ไหนหลวงปู่บอก10งวดติด พอเราตามเท่านั้นแหละไม่ถึง จะให้รู้นะ ว่าสำนักหลวงปู่อยู่ไหน
ทำไม
กูจะไปเผาให้ราบคาบเลย ไปเผาสำนักหลวงปู่ใช่ไหม
ไปลงรับจำนำนี่แหละ เฮ้ยบอกแล้วใช่ไหมว่า100 คูณ 100รอบละพันคูณพันห้าเจ้าเต็งโต๊ะอีก ไปเอาสร้อยไปขายเลยไปลงรับจำนำลูกจะเอาอะไรกินเนี่ยฮะ มันน่านะ
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ ไปไปลงรับจำนำกัน
เฮ้ย
ไป